สวัสดีครับผมนายอุทัยสาธรรม ประธานชมรมผู้สูงอายุบ้านหนองเงือกขอยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ครับชมรมผู้สูงอายุบ้านหนองเงือกขอต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่การ เยี่ยมชมนะครับหรือว่าการมาเยี่ยมยามถามไถ่ชมรมผู้สูงอายุบ้านหนองเงือกนะครับ จากการรวบรวมนะครับข้อมูลเท่าที่ผ่านมานะครับ ชมรมผู้สูงอายุบ้านหนองเงือกเริ่มก่อตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วก็มีประธานชมรมตามลำดับดังนี้นะครับท่านที่หนึ่งก็คือท่านประเสริฐบุญอุประ กับดำรงตำแหน่งช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ช่วงนั้นก็มีการเก็บเงินสวัสดิการจากสมาชิกปีละ ยี่สิบ บาท เมื่อสมาชิกเสียชีวิตจะได้รับเงินปันผล สามร้อย บาทนะครับท่านที่สองก็คือท่านศรีวรรณ มูลชีพนะครับดำรงตำแหน่งช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีการเก็บเงินสวัสดิการจากสมาชิกปีละ สามสิบ บาทเมื่อสมาชิกเสียชีวิตได้รับเงินปันผล สามร้อย บาท ท่านที่สามนะครับท่านสมศักดิ์ทุนอินหรืออาจารย์สมศักดิ์ทุนอินนะครับ ดำรงตำแหน่งช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้เก็บเงินสวัสดิการจากสมาชิกปีละ สี่สิบ บาทเมื่อสมาชิกเสียชีวิตจะได้รับเงินปันผล ห้าร้อย บาท ท่านที่สี่นะครับก็คือพ่อกำนันสวัสดิ์คำดีนะครับดำรงตำแหน่งช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีการเก็บเงินสวัสดิการจากสมาชิกปีละ สี่สิบ บาทเมื่อสมาชิกเสียชีวิตจะได้รับเงินปันผล ห้าร้อย บาท ประธานท่านที่ห้าก็คือพ่อเสยมูลชีพนะครับดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ สิบ ปีเต็มนะครับ ในสมัยพ่อพ่อเสยนะครับก็มีเก็บเงินสวัสดิการจากสมาชิกปีละ หกสิบ บาท เมื่อสมาชิกเสียชีวิตได้รับเงินปันผล ห้าร้อย บาทพร้อมกับพวงหรีดเคารพศพหนึ่งพวง มีสวัสดิการเข้าโรงพยาบาลจ่ายครั้งละ สองร้อย บาทไม่เกิน สอง ครั้งต่อปีต่อคน แต่มีเงื่อนไขว่าต้องนอนโรงพยาบาล สอง คืนขึ้นไปจึงจะมีสิทธิ์ได้รับสวัสดิการ ประธานท่านที่หกก็คือ อาจารย์ Mongkon Munchip นะครับดำรงตำแหน่งช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการเก็บเงินจากสมาชิกแรกข้าวจำนวน เจ็ดสิบ บาท แล้วก็สงเคราะห์ศพล่วงหน้าแยกออกเป็นสงเคราะห์ศพล่วงหน้า หกสิบ บาท และก็บำรุงชมรม สิบ บาทนะครับเมื่อสมาชิกเสียชีวิตนะครับมีการร่วมทำบุญสงเคราะห์ศพ เก็บจากสมาชิกคนละ สามสิบ บาท กับคูณจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่หากบำรุงชมรมร้อยละสิบ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้เงินมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับจำนวนสมาชิกปัจจุบันสมาชิก จะได้เงินสงเคราะห์ศพหลังจากหักบำรุงชมรม และก็มีเงื่อนไขอยู่ว่าเราเป็นการช่วยเหลือกรรมการนะครับประมาณ ยี่สิบเจ็ด ท่านนี้ก็จะได้รับการยกเว้นไม่เก็บ ไม่เก็บค่าสวัสดิการนะครับ แล้วก็มีการสวัสดิการก็คือเวลาเข้านอนโรงพยาบาลครับจ่ายครั้งละสองร้อยบาทไม่เกินสองครั้งต่อปี และก็มีเงื่อนไขว่าต้องนอนโรงพยาบาลสองคืนขึ้นไปเท่านั้นจึงจะได้รับสวัสดิการนะครับอันนี้ก็คือประธาน ท่านที่หกนะครับซึ่งในยุคของประธานท่านที่หกก็คือท่าน Mongkon Munchip นะครับเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเกิดขึ้นก็คือมีการจัดทำข้อบังคับ ชมรม นะครับซึ่งเดิมๆแล้วก็อาจจะ ยึดแบบของที่อื่น แต่ปีตั้งแต่อาจารย์มงคลนะครับเข้ามา บริหารนะครับท่านก็เป็นคนรุ่นใหม่เนาะคิดใหม่ทำใหม่ก็มีการทำข้อบังคับชมรม และก็มีคำขวัญประจำชมรมนะครับอยู่ว่า หนองเงือกสูงค่าสูงวัยใส่ใจสุขภาพทุกด้านนะครับอันนี้คือคำขวัญของชมรมสมัยอาจารย์ Mongkon Munchip เป็นต้นมา และนอกจากนั้นนะครับคณะกรรมการบริหารทั้ง ยี่สิบเจ็ด ท่าน ก็มีความเห็นสอดคล้องกันว่า ในเมื่อเราเป็นคนหมู่มาก ที่ว่าจะต้องทำงานด้วยความรักความสามัคคีกันก็เลยกำหนดวิสัยทัศน์ของชมรมขึ้นมาว่า ผู้สูงอายุบ้านหนองเงือกมีคุณภาพชีวิตที่ดีเข้มแข็งสามัคคีเป็นพลัง ภูมิปัญญาของสังคม อันนี้ก็คือ เกี่ยวกับเรื่องที่ประวัติความเป็นมานะครับที่ว่าเราเริ่มก่อร่างสร้างตัวนะครับเริ่มเป็นที่รู้จักของคนทั่วๆไปนะครับเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างของอีกหลายๆชมรมผู้สูงอายุในตำบล แม่แรงและตำบลข้างเคียงนะครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ขอจดทะเบียนเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ ประเภทองค์กรสวัสดิการชุมชนต่อสำนักงาน พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำพูน ได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาติเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เลขทะเบียนเลขที่ ศูนย์ สี่ ห้า ทับ สอง ห้า หก สี่ ทำให้ชมรมมีความมั่นคงน่าเชื่อถือมีเงินสนับสนุนการทำกิจกรรมทุกปีนะครับ ประธานท่านที่เจ็ดก็คือ อาจารย์บังออนลังกาพินนะครับท่านดำรงตำแหน่งอันช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เดือนมกราถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาชิกสมทบนะครับเนื่องจากว่าท่านยังรับราชการครูนะครับก็เลยมีภารกิจที่จะต้อง ไปปฏิบัตินะครับก็เลยขอลาออกก่อนนะครับ แต่ว่ายังปฏิบัติหน้าที่เป็นคณะกรรมการฝ่ายเหรัญญิกนะครับไม่ได้ลาออกจาก ตำแหน่งกรรมการลาจากประธานแต่ยังทำหน้าที่กรรมการอยู่ ส่วนประธานท่านที่แปดก็คือคนปัจจุบันก็คือผมอุทัยสาธรรมนะครับดำรงตำแหน่งต่อจากอาจารย์บางออนจนถึงปัจจุบันนะครับ ส่วนการเก็บการอะไรต่างๆก็ยังเหมือนเดิมกับที่สมัยอาจารย์มงคลท่านได้ทำไว้นะครับ นอกจากการที่เราได้รับการรับรองให้เป็นองค์กร สาธารณประโยชน์ด้านการจัดการสวัสดิการชุมชนแล้วนะครับ เราได้รับ เกียรติจากทาง กรมกิจการผู้สูงอายุครับได้มอบโล่เชิดชูเกียรติในฐานะเป็นชมรมผู้สูงอายุเข้มแข็งนะครับ และก็ได้รับประกาศนียบัตรนะครับที่ที่เมื่อกี้จากกรมกิจการผู้สูงอายุนั้นเป็นโล่นะครับ โล่เชิดชูเกียรติ ส่วน ทาง สาขาสมาคมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำจังหวัดลำพูนนะครับ ได้มอบเกียรติบัตร รับรองว่าชมรมผู้สูงอายุบ้านหนองเงือกอำเภอป่าซางเป็นชมรมผู้สูงอายุเข้มแข็งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนี่คือความเป็นไปเป็นมาของชมรมผู้สูงอายุ
ครับ สวัสดีครับ